สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิว Beyblade Burst จี ที ก่อนจะไปชมการรีวิว Beyblade Burst รุ่น จี ที ใหม่ล่าสุดนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe กับพี่รูแมนก่อน และ Beyblade Burst รุ่นเก่าๆที่พี่รูแมนเคยรีวิวกดตัว ไอ มุมขวาบนไปดูได้เลยนะครับ มีทั้งการแข่งขันแล้วก็รีวิวเฉยๆก็มีนะครับอาจจะพร้อมแล้วไปชมการรีวิว Beyblade Burst รุ่น จี ที อันนี้ได้เลย ครับผมอาจจะเห็นว่ากล่องมันดูมีความยับเยินนิดนึง ไม่ใช่ความผิดใครความผิดพี่รูแมนเองนะครับ <laughs> ก็คือพี่รูแมนอ่ะเอาไปลองเล่น test เล่นแข่งกันแล้วแหละมันเป็นเอ่อมันเป็นเรื่องของกระบวนการการถ่ายทำนะมันมันมันผิดพลาดนิดนึง คือพี่รูแมนต้องเอาไปแข่งก่อนก่อนจะมาถ่ายรีวิวตรงนี้ได้นะครับมันก็เลยเป็นเช่นนี้นะฮะแต่ว่าไม่ต้องสนใจเรื่องของกล่องที่มันยับแบบนี้ เรามาสนใจของข้างในดีกว่ามันมีค่ามากกว่าเยอะอ่ะมาดูแพ็กเกจทั้งสามอันกันเลยดีกว่าครับอันนี้ฮะอันนี้น่าจะดูเล็กสุดดูมี option น้อยสุดนะครับผมอันนี้ชื่อว่า Big Bang Genesis นะฮะนี่นะครับว้าบดูน่ากลัวเป็นตัวโกงมาก Beyblade นะพี่แมนไม่ได้ดูอนิเมะมันสักเท่าไหร่เหมือนกันถ้าพูดอะไรผิดพลาดไปขออภัยด้วยนะครับผมอ่านี่ก็เป็นส่วนประกอบของเขา status ต่างๆของเขานะครับฟ้าฟ้าฟ้าส่วนประกอบต่างๆอ่ะต่อมามาดูสองกล่องให้หมดแล้วเดี๋ยวค่อยดูตัว Beyblade นะฮะกล่องนี้นะครับผมนี่ราศีพระเอกมากเลยนะครับ Imperial Dragon ฟังแล้วนึกถึงคุกกี้มากเลย <laughs> คุกกี้ Imperial ไม่ใช่เออนะฮะแต่ดูสีสวยมากเป็น dragon ตระกูลเดียวกับมังกรฟ้าปะเนี่ยฮะอืมเก่ากึกมากเลยเรื่องมังกรฟ้าเนี่ยนะฮะนี่เขามีมอเตอร์ด้วยไหมตรงตูดเขาเนี่ยนี่นี่นะฮะฟ้าบนี่มันมีความเฟี้ยวตัวนี้เฟี้ยวมากนะฮะเฟี้ยวมากจริงนะฮะเนี่ยเขาจะแบบจะเปลี่ยน type ในการเล่นแบบจากวนซ้ายวนขวาแล้วก็มาหยุดอยู่ตรงกลางอะไรเงี้ยเขามีลูกเล่นเยอะมากตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้ชมกันเดี๋ยวให้ชมกันนะครับอ่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไม่มีอันไหนแถมที่ชูดเลยนะสองอันที่ผ่านมามันจะมีแถมก็คืออันนี้นี่นะครับ Master Diabolos นะครับผมอืมอันนี้ก็ดูเป็นมังกรเหมือนกันนะฮะดูน่าเกรงขามอันนี้แถมที่ชูดให้ด้วยนะครับผมอ่าฟ้าฟ้าฟ้าอันนี้ก็มีความแบบว่าเป็นท้าย attack แล้วก็เป็นเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรสายอึดอะนะฮะอยู่ตรงกลางได้นะครับอืมนะโอเคอ่ะเดี๋ยวมาดูกันของจริงเลยดีกว่านี่ครับ Big Bang Genesis นะฮะตัวแรกเลยนะครับที่ให้ดูในกล่องเขานี่ของจริงเป็นแบบนี้เดี๋ยวมาลองชูดกันไปทีละตัวดีกว่านะฮะตอนนี้ลูกเล่นจะน้อยสุดแต่ว่าก็มีความสวยงามอยู่นะครับมาลองดูซิว่าเขาจะเป็นยังไง อ่าให้ดูที่ชุดนิดหนึ่งที่ชุดที่แถมมาอันนี้นะฮะมันสามารถปรับซ้ายขวาได้นะครับเห็นไหมอันนี้เขียนว่า right ก็คือขวาทีนี้เราปรับให้เป็น left ได้โดยการปลดล็อกตรงนี้ก่อน ปั๊บดึงออกมาแล้วก็เลื่อนแหวงนี้อ่าให้มันหมุนซ้ายได้ด้วยนะครับนี่เป็น left และนะฮะก็คือหมุนซ้ายนั่นเองนะฮะทีนี้อยู่ที่เราหมุนซ้ายหมุนขวาต่างกันยังไงยกตัวอย่างครับถ้ามี beyblade อันนึงหมุนซ้ายแล้วเราหมุนซ้ายมันจะวิ่งไปทางเดียวกันมันจะวิ่งต่อท้ายแต่ว่าถ้าอีกอันนึงหมุนซ้ายแต่เราหมุนขวามันจะปะฉะดะกันปับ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 อย่างนี้เลยนะฮะซึ่งสุดยอดมากนะฮะอันนี้ลองจะซ้ายจะขวาก็ช่างมันเนอะเพราะไม่ได้แข่งกับใคร สายชักจะเป็นแบบนี้นะฮะเป็นเชือกแบบนี้ นะครับสำหรับกล่องไหนที่มันไม่ได้แถมตัวชุดมาอย่างเงี้ยแล้วทำไงอ่ะซื้อแยกได้ครับมีหลายแบบเหมือนกันอ่ะโอเคเราล็อกไปปั๊บอ่ะมาลองชุดกันดูครับ แต่ว่าตัวนี้ขออนุญาตไปอยู่ขวาดีกว่านะครับเหมือนเมื่อกี้ลองซ้ายแล้วมันไม่ลง นะอ่ะ ไปอยู่ขวาอ่ะโอเคอันนี้ล็อกแล้วนะฮะ three two one go shoot ดูการวิ่งของเขานะครับ จะวิ่งวนแป๊บเดียวแล้วกลับมาอยู่ตรงกลางนะ ประมาณนี้นะฮะตัวนี้ไม่ได้มีอะไรดูแปลกดูโดดเด่นมากนักนะครับผมขออนุญาตปรับมุมกล้องนิดหนึ่งนะครับโอเค ฟ้าบนี่ตัวนี้นะฮะมาเรามาดูสองตัวที่ดูพิเศษหน่อย ตัวนี้นะครับดูด้านหลังกล่องเขาบอกว่าไอ้อันเนี้ยมันเปลี่ยนได้เห็นไหมมันเปลี่ยนสองแบบได้นะครับ นี่เปลี่ยนยังไงเปลี่ยนอย่างนี้ฮะนี่ไอ้อันเนี้ยมันแกะออกได้แล้วมันพลิกไปด้านหนึ่งได้นะครับวิธีการคือเราบิดชิมครีมไม่ใช่ <laughs> เป็นโอริโอใช่อ่ะและตรงขาวๆเนี่ยเห็นไหมดึงมันออกมาเพื่อปลดล็อกปั๊บไอ้ตัวสลักนี่ก็จะหลุดแล้ว ทีนี้ทีแรกตรงนี้อยู่ข้างบนเราเปลี่ยนมาอันนี้อยู่ข้างบนได้อ่าเป็นสีทองนะครับเราก็คว่ำลงไป เหมือนเดิม แล้วก็ล็อก ล็อก ฟ้ามันก็จะเป็นสีทองแล้วนะครับซึ่งพี่แมนรู้สึกว่าสีทองมันเข้ากว่าเพราะตรงนี้มันเป็นสีทองอยู่นะเห็นไหมมันดูรับกันกว่าก่อนหน้านี้นะครับทีนี้การโจมตีมันจะเปลี่ยนไปยังไงอ่ะเรามาดูแบบนี้ดีกว่านี่เห็นไหม พอเราเอาสีทองขึ้นเนี่ยตรงนี้มันจะโฉบขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมมันจะแบบ เป็นเขี้ยวงอขึ้นอย่างนี้เป็นเขี้ยวงอขึ้นอย่างนี้แต่ถ้าเราคว่ำลงเขี้ยวมันก็จะป้านลงอย่างนี้ ลักษณะของเขี้ยวครับมันต่างกันนะฮะทีนี้อยู่ที่การหมุนด้วยนะครับพอเป็นสีเงินเราก็ต้องหมุนแบบนี้เขี้ยวมันจะทำหน้าที่ของมันแต่ถ้าหมุนแบบนี้ มันก็จะไม่ใช่หน้าที่คือเขี้ยวมันก็จะไม่เฉาะอย่างเงี้ยมันต้องหมุนด้านนี้นะครับอ่าเหมือนกันกับการ ที่เอาทองไว้ตรงนี้เขี้ยวมันมาตรงนี้ใช่ไหมเราก็ต้องหมุนอย่างนี้ด้วยนะครับโอเคประมาณนี้นะทีนี้ต่อมาเรามาดูการหมุนของเขากัน three two one go shoot จะเห็นว่าวิ่งพลาดนะฮะ เป็นสายบวกอย่างแท้ทรู นะฮะ จากนั้นครับนี่ สงบนิ่งนะฮะ เข้าสู่วังวนแห่งธรรมะ นั่งสมาธินะครับผม จะเป็นไปตามที่กระบอกในนี้เลยนะครับ นั่นก็คือจะวิ่งพลาดนะฮะ จนมาอยู่ตรงกลางนั่นเองนะครับ นั้นเปลี่ยนโหมดโดยอัตโนมัติของตัวเองเลยนะฮะ และอย่างหนึ่งเราดูรูปทรงตอนนี้ รู้สึกว่ามันเหมือนลูกข่างโบราณไหมของไทยอ่ะ ป้อมๆอย่างเงี้ยหนาๆอย่างเงี้ยนะ ที่ใช้เชือกพันแล้วเคลี้ยงอ่ะนะ อ่า ลักษณะเดียวกันเลยนะครับผม เมื่อกี้พี่แมนชูดโดยใช้นี่นะฮะ จับอันนี้ก่อน right นะฮะ โอเค เดี๋ยวพี่แมนจะลองเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่ง นะครับฟ้าบอ่า อ่าเอานี้พี่แมนก็ต้องเปลี่ยนอันนี้นะครับ มันเป็น right ปั๊บ three two one go shoot การวิ่งก็จะเหมือนเดิมครับ ก็คือหมายถึงวิ่งพลาดก่อนนะฮะ แล้วก็จะ สงบนิ่งเมื่อเหนื่อย เหนื่อยยังลูก เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง
ยังครับยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่โอ้ยยังไม่เหนื่อยยังไม่เหนื่อยผมยังจู้ยังจู้อยู่ครับยังจู้อยู่จู้อยู่จู้อยู่เอาไม่ไหวแล้วครับเหนื่อยแล้วครับขอพัก
<laughs> ประมาณนี้นะฮะ แต่สังเกตสีด้านบนมันจะมีสีเงินปนเข้ามานะ เพราะเราเปลี่ยนด้านไงนะครับ อืม โอเค ไปดูอีกตัวหนึ่งกันเลยดีกว่าเนาะ นี่ อลังการงานสร้างขั้นสุด เพราะว่ามีมอเตอร์ตรงนี้ด้วย นี่ดูตูดหนามากเลยนะฮะ อ่า นี่อันนี้ว่าหนาแล้วนะครับ อันนี้รู้สึกจะหนากว่านิดนึง เออ พอๆกันแต่ว่าเนี่ยมันมันดูแบบมันดูใหญ่มากไอ้ชิ้นส่วนตรงเนี้ยนะฮะ โดยรวมแล้วคือมันใหญ่กว่านะฮะ อ่ะ วิธีการก็คือเราจะกดตรงนี้ ยินเสียงอะไรไหม อาจจะไม่ได้ยิน ขออนุญาตเอาไมค์มาใกล้ๆนะครับ ไมค์มาใกล้ๆ นี่ของซ้ำ นอกจากมีเสียงแล้วมีแสงด้วย เห็นไหม นี่นะฮะ มา ลองชูดกัน มันอะไรยังไงสิ เสียงมอเตอร์เนี่ยมันคือยังไงสิ แม่ดูแบบ อัจฉริยะมากๆเลยนะฮะ อ๋อ นี่ต้อง เปลี่ยนไปใช้ right บางทีตัวตัวตัวล็อกตรงนี้มันมันบอกอยู่ว่าหมุนได้ทางไหนซ้ายหรือขวานะฮะ ถ้าเกิดมันเราปรับเป็นซ้ายแล้วมันใส่ไม่ลงก็ต้องปรับเป็นขวาแค่นั้นเองนะครับ มาดูสิ three two one go shoot มีความรู้สึกว่าคล้ายๆตรงเมื่อกี้เนาะ อย่างนี้พี่แมนอาจจะเฮ้ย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  ไม่คล้ายแล้วไม่คล้ายแล้ว ไอ้ยะ หมดแรงยังลูกมีต่ออีกยกไหม ไอ้ก๊อกหนึ่งไหมลูกอีกก๊อกไหม หมดแล้วเนาะ นิ่งละ <laughs> ยังไงสิยังไงสิ น่าจะหมดแรงแล้ว มารูปนี้นะสวยอะตอนหมุนก็สวยสวยดูดิ โอ้ ชอบอันนี้สุดเลยจริงๆนะฮะ ในสามตัวที่พี่แมนได้มาในรุ่น จี ที เนี่ยน่าจะไม่มีลูกเล่นพิศงอะไรแล้วล่ะนะ นะลูกเนาะ อ่ะโอเค มา ขอดูอีกทีครับ ดูสิมันยังไงมาวิเคราะห์วิแคะกันดูอีกทีนะครับหนึ่งสองสามเอา three two one go shoot สิไป เราหมุนไปทางนี้ก่อน อ่าแล้วก็หมุนมาทางนี้ดูดิดูดิ เห็นปะเฮ้ยเฮ้ยแล้วมันก็หมุนมาทางนี้อีกรอบเอ้ยไม่เหมือนเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยนี่มันแบบหมุนไปหมุนมาแบบเอ้ย เฮ้ยมันไม่เหมือนเมื่อกี้ด้วยอ่ะ เฮ้ย โคตรเท่อะ <laughs> เฮ้ยเจ๋งว่ะ คือเมื่อกี้ว่าหลงรักแล้วนะว่าชอบแล้วนะตอนนี้รู้สึกชอบมากกว่าเดิมอีกคือเขาแบบวนขวาเว้ยแล้วก็มาวนซ้ายแล้วก็วนขวาวนซ้ายแบบเมื่อกี้เมื่อกี้ดูดิ เฮ้ยทีไหมลูก ลองดูดิ มันยังไง ชอบมากชอบมากไหนโชว์ skill มีอีกไหม three two one go shoot ขวา ขวาขวา อันนี้ขวาอยู่ฮะ อ่ะซ้ายอ่ะเปลี่ยนเป็นซ้ายเลยไหมเฮ้ย แล้วขวาอีกแล้ว อ่าซ้ายอ่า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 อันไหนอันไหนจริงๆดูดีเหมือนคนเมา <laughs> อันนี้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจ๋งว่ะ สู้ดีกว่าสู้ดีกว่า สู้ดีกว่า เฮ้ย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  อะไรอะเมื่อกี้อะไรอะ เฮ้ยอันนี้มันยังไงเนี่ย จะโชว์ท่าอะไรไหมลูกมีมีท่าอะไรไหมลูกน่าจะไม่มีแล้วมั้ง หยิบแล้วนะ หยิบแล้วนะ หยุดนะลูกนะ ไป แฟบอ่าเดี๋ยวเราลองชุดอันนี้ลงไปดูอ่า เป็นการแข่งแบบ เซิร์ฟเซิร์ฟก่อนเอ้ยเนี่ยไม่ได้ต้องเปลี่ยนข้าง จริงๆเราจะมีคลิปแข่งอีกนะต่อจากคลิปรีวิวนะเดี๋ยวพี่แมนจะมีคลิปแข่ง beyblade เป็นแข่งเซตใหม่เนี่ยแหละที่เพิ่งซื้อมาเนี่ยแหละอ่ะอันนี้ไปก่อนเลยชุด โอ้ยเรารู้สึกว่าชุดตามช้ามากเลย ชุด โอ้ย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  อะไรอะลูก <laughs> ลูก ลูกเทพมากเลยแต่ลูกชิ้นส่วนลูกแตกระเบิด burst กระจายง่ายจัง
เงี้ยเออลูกอ่ะเออ
เอาอีกที รออีกทีที three two one go shoot ไปก่อนเลย three two one go shoot ไปทีหลังนะไปทีหลังนะอย่าแพ้เขาอีกนะอย่าแพ้เขาอีกไปเอาเลยเออเออไอ้เจ้าเฮ้ยโชว์พลังโชว์พลังเอ้ยความสามารถของเราเออตีตีเอาเด้เอาเด้ เอาเด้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 อาจารย์ไปให้เฮ้ยยกนี้เหมือนจะเสมอกันนะฮะอืมยกแรกอาจจะอ่อนให้เขาหน่อยนิดนึงนะลูกนะเออโอเคไม่เป็นไรยังไงพ่อก็ชอบลูกที่สุดลูกมีแสงด้วยดูดิวิ่งวับวับวิ่ง <laughs> ครับก็จบไปแล้วครับสำหรับการรีวิว Beyblade Burst จี ที นะครับผมอ่ะใครชอบตัวไหน ไหนลองคอมเมนต์กันมาหน่อยสิ ระหว่างตัวนี้ Imperial Dragon นะฮะ มีโหมดอัจฉริยะตูดมีมีมอเตอร์ด้วยนะฮะนี่วิดวีดวิดวีดมีแสงด้วยชอบมากพี่มาชอบมากนะฮะ แต่แล้วแต่คนนะ กับตัวนี้ฮะ Master Diabolos นะฮะ และ Big Bang Genesis นะฮะ อ่าสามอันนี้นะครับผม หลายคนอาจจะน้อยใจทำไมตัวนี้โชว์ฟอร์มน้อยจังมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าตัวอื่นไง <laughs> นะครับนี่แต่ว่าตูดอ่ะลืมพูดถึงเลยตูดอย่างนี้นี่นึกถึงอะไรรู้ไหมเต่าขนองนี่เป็นตูดเป็นลูกปืนอย่างนี้เลยก็คือเป็นสายอดทนอ่ะสายแบบอึดนะอึดคือหมุนได้นานที่สุดถ้าแข่งความนานอันเนี้ยเก่งสุดเลยในสามตัวนี้นะครับผมอันนี้พูดจริงนะฮะอ่ะถ้าใครชอบก็หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าเลยมีเยอะมาก Beyblade เนี่ยยังไงไปส่องดูครับชอบลายไหนลวดลายไหนส่องมาแม้กระทั่งที่ชุดก็มีหลายแบบมากๆไปหาซื้อกันได้เลยและใครถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และแชร์ไปมาด้วยหน้าบริเวณบริเวณนี้อย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe ก็ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ไม่เงินไปเบพลังมังกรฟ้า เบเบพลังหงแดงเนี่ย